เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.สงขลาค่ะ จังหวัดสงขลาคึกคักนักท่องเที่ยวมาเลเซียแห่เที่ยว หลังสถานการณ์อุทกภัยคลี่คลาย จองทริปทัวร์ยาวถึงปี 2566 นางสาว มัณฑนา ภูธรารักษ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่เปิดเผยว่า จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 20 ธันวาคม 2565 ที่ผ่านมา ไม่ได้ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติลดลง มีเพียงการปรับแผนการท่องเที่ยวจากทางทะเล เป็นห้างสรรพสินค้า หรือแหล่งท่องเที่ยวในอาคารแทน และยังคงทยอยเข้ามาเที่ยวอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ จองทริปทัวร์และจองที่พักยาวไปจนถึงกลางเดือนมกราคม 2566 ทั้งนี้ ททท. ได้จัดกิจกรรมเคาท์ดาวน์ยิ่งใหญ่บริเวณลานอรรถกระวีสุนทร ลานหนองสุขใจ ถนนนิพัทธ์อุทิศ 1 และถนนธรรมนูญวิถี อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 1 มกราคม 2566 ภายใต้คอนเซปต์ สร้างความสุข ความหวัง กลับสู่หัวใจของคนไทยอีกครั้ง วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน